สวัสดีค่ะ วันนี้ก็นี่ค่ะ กระเทียมป่าที่เก็บมา พอดีมันสลดแล้วที่เหลือนะคะ ก็เลยจะเอามาดองค่ะวันนี้ค่ะ เราจะขยำในอ่างเลยนะคะ น้ำ น้ำจากกระเทียมมันจะได้ไหลลงไปเลยค่ะ แค่นี้พอ เดี๋ยวที่เหลือจะทำกิมจิ ล้างก่อนนะคะ ที่จริงเราล้างก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ตอนเก็บมาใหม่ๆ แล้วก็มาล้างอีกรอบนึงค่ะ แล้วก็จัดการขยำเลยค่ะ ให้มันสลบ แล้วก็ใส่เกลือค่ะ เริ่มจะยุบตัวแล้วนะคะ นวดเลยค่ะ ให้มันสลบ ให้น้ำจากกระเทียมมันออกค่ะ พอเริ่มได้แล้วก็จะมาบิดน้ำออกนะคะ น้ำเยอะเลย เกลือมันจะช่วยดูดน้ำออกค่ะ แล้วก็น้ำก็เป็นสีเขียวๆแบบนี้นะคะ ได้แล้วเราก็จะมาพันเป็นก้อนกลมๆนะคะ เรา มันไม่กลม <laughs> ได้แค่นี้ เยอะอยู่นะคะ ครั้งแรกของเราไม่รู้จะรอดไหม ว่ามันจะเปรี้ยวให้ไหมติด แล้วก็จะมาใส่ขวดโหลเลยค่ะ ยาวมากไม่เป็นวงกลมแล้ว ใส่ มันไม่กลมให้นะ สวัสดีค่ะ แล้วก็เราจะมาใส่น้ำซาวข้าวค่ะ อันนี้น้ำ ที่จะหุงข้าวอะค่ะ ก็ ล้างไปแล้วรอบนึง แล้วก็เอาน้ำที่สองค่ะ ก็จะมาเทใส่นี่ก่อน ถ้วย ถ้วยตวงจะได้เทง่ายๆ แล้วก็ใส่น้ำซาวข้าวค่ะ โอเค ก็ ปิดฝาค่ะ ได้แล้ว แล้วก็ทิ้งไว้สามวันค่ะ ค่ะ นี่ก็สามวันผ่านไปแล้วนะคะ เรามาชิมกันเลยค่ะ กลิ่น เหมือนผักดองค่ะ จะลองสักสองสองก้อนก่อน วันนี้มีน้ำพริกอยู่ นี่ค่ะ ขอสักหน่อย โอเคเลยค่ะ แค่ว่าเราว่าเราชอบเปรี้ยวมากกว่านี้เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้นานกว่านี้แล้วค่อยกินค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย